หลังจากที่ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืน น้ำค่ะทุกคน ได้เข้าสู่ฤดูกาลน้ำท่วม ฝนตกเมื่อคืน ฝนตก เมื่อคืนทั้งคืนน้ำท่วมน้ำมาตรงตรงนี้ก็เป็นเคหะชุมชนตลาดพลูนะคะ น้ำท่วมรถติดในชุมชนนะคะในชุมชน อันนี้ลดแล้วนะเมื่อเช้าจะจะสูงมากเลยเขาเช้าจะสูงประมาณสูงกว่านี้ ตอนนี้สายแล้วลดไม่ติดละ ฝนเป็นเหตุฝนเป็นเหตุนะคะ บรรยากาศเอ่อเช้านี้เช้านี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นเคหะสถาน ฝนตกน้ำท่วม งานบรรยากาศ ฝนตกปกติตรงโน้นตรงตรงแยกจะเป็นร้านร้านขายปลา รถติดเฉียดตูดละมายืนกลางถนน โอ้ยท่วมเยอะเลย ไปดูไปดูต่อกันดีกว่าไปดูฝั่งน้ำรถ รถติดมากเช้าตอนนี้เพิ่งจะเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงเช้า รถที่คนเขาจะสัญจรไปทำงานรถก็จะติด เนื่องจากน้ำท่วมปกติไม่ท่วมก็ติดอยู่แล้วมาเจอน้ำท่วมติดติดยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูด้านหลังด้านหลังด้านหลัง นี่ ร้านค้าร้านค้านี่ลุยน้ำลุยน้ำขาย ลุยน้ำขายของ อันนี้จะเป็น รถเก็บขยะรถเก็บขยะไม่ใช่หน่วยเบสเมื่อก่อนถ้าฝนตกปุ๊บจะมีหน่วยเบสมา เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วหน่วยเบสไม่เห็นมาเลย <laughs> เหรอท่วมเยอะไหม
เช้านู่น
เหรอ
นี่มันค่อยๆไหลลงไปถ้ามาเช้าดู
เข้าบ้านเลยเหรอ
เออ มันย่อมลงได้ย่ายนี่มันโดดละเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวสายเขาคงมาจัดการแล้วมั้ง
ขยะเต็มเลย
ปกติมันจะมีหน่วยเบสมาดูดเนาะ
เออใช่ใช่
แต่ว่า ไม่มีคนแจ้งผู้ว่าหรือเปล่า
ถ้ามันดูดมันจะวิ่งเลยนะ
ใช่ไหม
มันนิ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ลดแล้วล่ะ
เดี๋ยวก็ลงแล้วค่อยๆลง
ดูแม่ค้าแม่ค้าขายของลุยน้ำนะคะ น้ำท่วมน้ำท่วม ลุย แม่ค้านั่งขายของหนีน้ำหนีน้ำ ตอนนี้เพชรก็เดินลุยน้ำเดินลุยน้ำ เดินลุยน้ำอยู่ นี่ <laughs> พี่แม่ค้าบอกว่าตลาดน้ำตลาดน้ำจริงๆไม่ใช่ตลาดน้ำน้ำท่วมค่ะฝนตกทั้งคืนเมื่อคืน ดู ท่วมเยอะท่วม อ้าวดูหมาตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเพนจะพาไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์ยาย ยายนั่งขายของลุยน้ำไปดูยายนั่งขายผักลุยน้ำ โอ้ยฝนตกเอาขาแช่น้ำมาจะขาจะเปียกนะคะคุณยายค่ะ น้ำ
ไลฟ์สดหน่อยไลฟ์สดหน่อย
น้ำสกปรกนะป้าแดงน้ำสกปรกมากเลยนะ
ใช่เลย
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกัน เดี๋ยวไปหาคุณยายฝั่งโน้นกัน
ที่นี่เห็นกระเปียกไลฟ์สด
เหรอ รถเยอะนะคะใน เดี๋ยวมาดูมาหาคุณยายกัน มาหาคุณยายกัน
ไปซื้อของตรงนู้นหน่อย
คุณยาย
จ้าสงสัยจะเอารถไปไม่ได้แล้วมันจะดับ
นั่งขายของ <laughs> ยายจะบอกว่าไทยรัฐมาตลอดเลย
ไปเบิ่งป่ามัน
ที่ไหน
ไปหอดมาป่าเขาขาย
ปลาเขาขายอยู่แต่ว่าลุยน้ำขาย ดูคุณยายเอาผักมาขาย
จ้า
น้ำท่วมยังไม่ยอมยังไม่ยอมอยู่บ้านอีก
สวย
มีผักผักงามมากอุ้ยผักยังผักติ้วบ่
จ้า
อุ้ยงามมากเลยผักติ้วเอาไปกินเอาไปกินกะ
สวนเอง
เอาไปกินกะไอ้นี่นะคะ
เก็บใหม่ๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยววันนี้ฝนตกค่ะนี่ก็สวยนะคะ
อืม ฝนตก โอ้ยดูงามมากๆเลย
เก็บจากสวน
พามาพามา ดูตลาดตอนน้ำท่วมอันนี้จะเป็นตลาดที่ชุมชนนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะ พาไปดูทางโน้นนี่ กลายเป็นตลาดน้ำเลยแม่ค้าบอกกลายเป็นตลาดน้ำเลย <laughs> ปกติเขาจะมีหน่วยเบสมาเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วหน่วยหน่วยเบส โน่นค่ะ ยาวไปถึงโน่นเลย ขอบคุณทุกการ ติดตามนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีนะคะ